สวัสดีครับนี่เลยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะก็สินค้ารุ่นนี้เข้ามาแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นตัวปิกอัพกีตาร์โปร่งนะครับแบบคาดนะครับผมนะก็จะเป็นรุ่น QH-6A นะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะก็จะมีตัวปรับ volume เพิ่มมาด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ด้านในกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับตัวอุปกรณ์ที่เราจะได้นะครับผมนะก็ตัวปิกอัพชุดนี้นะครับก็จะมี volume นะครับผมนะมีชุด volume นะครับ volume ชุดโทนนะครับสามารถเลือกปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเราไม่ต้องไปปรับหน้าตู้นะครับก็รุ่นก่อนนะครับผมนะที่ผมรีวิวไปก็มันจะไม่มี volume ตัวนี้นะจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมนะนี่เลยตัวนี้ก็จะมี volume สามารถปรับที่ตัวตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีชุดปิกอัพกับ volume นะครับก็จะติดกันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลายสายก็เสียบเข้าตู้ลำโพงหรือตู้แอมป์นะครับที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับก็เจ้าปิกอัพแบบคาดนะครับรุ่น volume ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา390 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าไหนสนใจนะครับผมนะมีกีตาร์โปร่งธรรมดาแล้วอยากเปลี่ยนเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนะตัวนี้เหมาะเลยนะครับผมตัวนี้ก็ไม่ต้องเจาะนะครับผมนะคาดอย่างเดียวถ้าเราไม่ใช้เราสามารถถอดออกได้นะครับผมโอเคนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา390นะครับถ้าไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ